ข้างในมีของกินอะไรกลับมาบ้าง มีอะไรบ้าง โอ้ มะม่วงพันแอปเปิลอันนี้ก็คือเป็นต้นที่แม่กลับไปแล้วก็ปลูกไว้ 4 ปีที่แล้วก็ได้กินแล้ว กระเจี๊ยบ
Grazie.
สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกับแม่วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวว่าได้ของอะไรจากไทยกลับมาอังกฤษบ้าง ได้ของกินอะไรบ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะ เนื่องจากว่าการเดินทาง กลับไทยในครั้งนี้แม่ก็คือเดินทางแค่3 วีคแล้วก็ปัญหาที่เจอรอบนี้ก็คือกระเป๋าหายนั่นเอง ก็เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาแบ่งปันในเรื่องการจัดกระเป๋าให้กับเพื่อนๆด้วยเช่นกันว่าเอ๊ะถ้าในเคสของกระเป๋าหายเนาะวิธีเบื้องต้น ควรที่จะจัดกระเป๋าในการเดินทางยังไงแล้วกันเนาะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ กลับไทยรอบนี้ตั้งใจไปวิปัสสนากรรมฐานล้วนๆแล้วก็เวลาที่เหลือก็คือได้ทำธุระแบบแน่นเอียดคิวแน่นเอียดมากๆนะรอบนี้แม่ก็คือเดินทางคนเดียวแล้วก็ทิ้งสัตว์เลี้ยง <laughs> ทิ้งพืชผักไว้ให้พี่ไมเคิลเขาช่วยดูแลเนาะก็คือตัดห่วงไปเลยเนาะก่อนเดินทางแล้วก็แม่เดินทางโดยสายการบินกาตาร์นะค่าตั๋วอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวขึ้นตัวเลขที่ชัดเจนให้กับเพื่อนๆเนาะ ยอดเงินก็คือ 30,000 กว่านั่นเองนะก็คือจองล่วงหน้าเนาะแล้วก็เพราะว่าไปวิปัสสนากรรมฐานรอบนี้ก็คือต้องมีการจองล่วงหน้าเนาะพอ ทางศูนย์มีการตอบรับแล้วเราถึงจะแม่ถึงจะเริ่มที่จะ จองตั๋วเครื่องบินนะแล้วก็สายการบินกาตาร์เนาะแม่ก็คือเอากระเป๋าไปทั้งหมด3ใบกระเป๋าใบใหญ่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูว่าข้างในมีของกินอะไรกลับมาบ้างเนาะ กระเป๋าใบใหญ่เนาะได้น้ำหนัก 25 กิโลกรัมนะแล้วก็ hand luggage อันนี้ที่สามารถถือขึ้นเครื่องได้ด้วยเนาะเขาจะมีขนาดตามมาตรฐานที่สายการบินกำหนดเนาะก็คือ hand luggage อันเนี้ยได้7 กิโลเนาะแล้วก็อันเนี้ยแม่ก็ห้อย <laughs> backpack ไปแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะไม่ได้ชั่งนะแต่ว่าแล้วแต่คนเลยนะเนาะก็คือแล้วแต่ว่าเราเช็คอินกับใครตอนที่เช็คอินท่านเจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดเนาะเขาก็จะมีการชั่งน้ำหนักกระเป๋าอันนี้ด้วยของแม่คือจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเนาะก็เลยเขาไม่ได้ชั่งนะในตอนเช็คอินนะเพราะว่าตอนขากลับแม่ก็คือเจอคนไทยคนหนึ่งเนาะที่เขาน้ำหนักเกินแล้ว ต้องจ่ายค่าปรับก็คือน่าจะประมาณ 5,000 กว่า อันนี้เพื่อนๆต้อง ระวังนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าแล้วแต่ตอนที่เราเช็คอินเลยว่าเราจะเจอเจ้าหน้าที่ที่เข้มงวดหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็คือ 7 กิโลนะ แม่ก็คือใส่แล็ปท็อปไปเพราะว่าจะไปทำ ธุระเรื่องแบงก์ก็เลยเอาแล็ปท็อปไปเนาะ ใส่แล็ปท็อปไปอะน้ำหนักคือนิดเดียวอะ7กิโลแล้วอะมาอันนี้นิดหนึ่งเนาะนี่แม่ก็คือจะเป็นพวกครีมรองพื้นเนาะแม่ใส่ไปในกระเป๋าอันเนี้ย แล้วแบบไม่แนะนำให้เพื่อนๆใส่เนาะอะไรที่เป็นแบบของเหลวพวกยาสีฟันหรืออะไรงี้ถ้าไม่อยากเสียเวลาเหมือนกับแม่นะ เอาใส่กระเป๋าใบใหญ่ไปให้เรียบร้อยเลยแต่ว่าบางคนเขาก็แยกไว้ใส่กระเป๋าอันนี้ก็จำเป็นด้วยเช่นกันเนาะเพราะว่าที่แม่อยากแนะนำเพราะว่ารอบนี้ที่เดินทางแล้วก็ สายการบินมีการ delay จากแมนเชสเตอร์ไปโดฮาเนาะเพราะว่าแม่ก็คือต้องต่อเครื่องที่โดฮานั่นเองปรากฏว่าสายการบิน delay เป็นชั่วโมงเนาะทีนี้พอ delay เสร็จนะกระเป๋าพอไปถึงกรุงเทพกระเป๋าใบใหญ่ไม่ไปด้วยอันนี้ก็คือ ถ้าแม่ก็จะแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนาะเราเผื่อไว้เลยว่า เผื่อกระเป๋าใบใหญ่จะไม่ไป แม่ก็จะแนะนำเนาะพวกสายชาร์จแบตเตอรี่หรืออะไรพวกนี้เนาะใส่ในกระเป๋าอันนี้ไปเนาะที่เป็น hand luggage ที่ไปกับตัวเราตลอดเวลาแล้วก็เสื้อผ้าสักหนึ่งชุดเอาไว้ในนี้แล้วก็ถ้าของใครที่ save เนาะก็คือพวกยาสีฟันแปรงสีฟันเนาะเอาไว้ในนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่อาแม่มาแบ่งปันว่า กระเป๋าใบใหญ่ไม่ไปนะทุกอย่างก็คืออยู่ในนี้หมดเลยเนาะอันนี้ก็คือเผื่อไว้ให้กับเพื่อนๆแล้วก็เผื่อไว้ให้กับ ตัวเองในอนาคตสำหรับการเดินทางในอนาคตด้วยเนาะเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะ ทีนี้มาดูกันว่าอันนี้25กิโลจริงๆอะค่ะไปก็ใส่ไปได้20กว่าโลคือหนักแล้วลากไม่ไหวแล้วขากลับก็20โลนิดๆด้วยเหมือนกันแล้วก็ลากไม่ไหวอะก็ได้ประมาณนี้แต่น้ำหนักจริงๆก็คือเขาให้ได้ถึง25กิโลเนาะก็ถ้าเป็นไปได้พยายามชั่งน้ำหนักไปให้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องรื้อตอนที่เราเช็คอินที่สนามบินนั่นเองเนาะมาดูกันว่าแม่ได้ของกินอะไรกลับมาบ้างเปิดผ้าอบออกมา มีอะไรบ้างโอ้เละตุ้มเป๊ะอยู่ในนี้ นะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาดูของฝากเป็นของกินหมดเลย จะสังเกตว่าแขมคือโละเสื้อผ้าออกหมดนะ ทั้งกระเป๋าแล้วก็ เสื้อผ้าขึ้นพิษโลกเหลือ3ชุด แล้วก็เสื้อผ้ามากรุงเทพ3ชุด มีการใส่ซ้ำด้วยเพื่อที่จะเก็บพื้นที่ไว้ใส่พวกของฝากแล้วก็ของกินเนาะมาดูกันนะ แล้วก็ต้องบอกว่าของฝากเนาะแขมคือไม่ได้ซื้อที่สุรินทร์เลยนะ เพราะว่าต้องการเคลียร์กระเป๋าตอนไปพิษโลกก็คือเอากระเป๋าน้อยนี้ใส่ในกระเป๋าใบใหญ่ก็คือเคลียร์กระเป๋าแล้วก็เหลือเสื้อผ้า3ชุดแค่นั้น <laughs> เนาะทีนี้พอตอนขากลับก็คือจะหนักได้ประมาณนี้แล้วก็ ต้องขอบคุณพี่ดาแล้วก็พี่วิรัตเนาะก็คือของฝากหลายอย่างนะไปเก็บบ้านเขามา <laughs> ไปแต่ตัวหิ้วมาอีกแล้วก็พี่เขาอ่ะดูแลดีมากๆเนาะแม่ก็คือฝากดูคลิปนั้นด้วยเนาะที่แม่อยู่พิโลก2วันว่า พี่ๆอ่ะดูแลแม่ดีแค่ไหนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูของฝากกันเนาะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นขนมเนาะแต่ว่าถ้าแม่อยู่สุรินทร์แม่ก็คือจะซื้อพวก ปลาจอมกุ้งจอมแล้วก็พวกปลาร้าก็จะเยอะทีเนี้ยขึ้นไปฝั่งภาคเหนือ น่าจะไม่รู้แหล่งเขาอ่ะไม่ค่อยมีเลยอ่ะอันนี้เสื้อผ้าใส่นอน <laughs> เสื้อผ้าใส่นอน นี่ก็จะใส่แบบนี้เนาะทั้งใส่ นอนปฏิบัติธรรมก็มันร้อนอะเนาะเมืองไทยช่วงนี้แม่ไปช่วงหน้าร้อนก็จะใส่พวกแขนสั้นขาสั้นนอนนะ แล้วก็นอนตามโรงแรม <laughs> รอบนี้ชีพจรลงเท้ามากอะนอนโรงแรมหลายรอบมากเนาะแล้วก็มาดูกันส่วนใหญ่จะมีแต่ของกินทั้งกระเป๋าเลยอันนี้ตะไคร้เนาะมีแอบรากงอกด้วยนะขอบอกเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่คง แบ่งมาปลูกด้วยบางส่วนเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมาให้ดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้มีข่ามา ข่าอาจจะดูไม่สวยนะอันนี้น่าจะประมาณโลหนึ่งเนาะอันนี้พี่ดาซื้อให้ด้วยนะพี่ดาจ่ายให้ <laughs> ไปรบกวนเขาแล้วมีการซื้อให้อีกเนาะ เปลือกอาจจะไม่สวยเพราะว่าอันนี้ก็คือชาวบ้านเขาขุดมาขายที่ตลาดเนาะ อันนี้กระชายเนาะกระชายเอามา5อุ้ยมีเริ่มไปนิดๆเนาะเดี๋ยวรีบจัดการก็เลยรีบมารีวิวเนาะแล้วก็จะได้จัดการอันนี้กระชายเนาะไว้ทำอะไรนะขนมจีนน้ำยาใส่กระชายแซ่บมากขอบอก อันนี้เนาะ อย่าลืมไปดูพริกอันนี้มะม่วงบ้านคอยนะคะมะม่วง3ฤดู ทั้งลูกดกด้วยแล้วก็ดอกมาทุกฤดูเลยเนาะ ถ้าสมัยเด็กก็จะเก็บกินพริกเกลือนะ อันนี้ก็คือเอามาเพราะว่าที่บ้านเขาไม่กินกันอ่ะ อันนี้ก็มะม่วงอะไรนะ มะม่วงแอปเปิลลูกเขาจะใหญ่กว่านี้ได้อีกนะ อันนี้ทำไมเก็บมาก็คือยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะ โอ้ น้ำเชื่อม น้ำไหลออกมา อันนี้มะม่วง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้กล้วยเนาะ กล้วยทับกล้วยแบนนี่ค่ะ 5 แพ็คอะ100จำได้อยู่ อันนี้เมล็ดผัก ซื้อมาไว้ปลูกเองเนาะ แม่ไม่ได้เอาซื้อมาเผื่อ <laughs> สำหรับขายหรืออะไร อันนี้ก็คือเน้นปลูกเองมากกว่าเนาะ แล้วก็ ถ้าใครที่อยากได้เมล็ดผักมาเนาะ ถ้ากฎหมายที่ฝั่งอังกฤษเขาก็คือถ้าใส่ แพ็กเกจมาเรียบร้อยแบบเนี้ยได้นะ แต่ว่าถ้าเมล็ดที่ไม่มีแพ็กเกจนู่นนี่นั่น อันนั้นน่ะเนาะ ถ้าเขามีการสุ่มตรวจเจอเราก็คือเนาะ จะมีปัญหาตามมาภายหลังได้นะ นี่ค่ะ ซื้อมาแบบที่เขาทำถูกต้องเรียบร้อยเนาะ พวกแบบปลาแห้งเนาะ ซื้อตามทางมานู่นนี่นั่น แล้วก็มีซื้อจากพิษโลกมาด้วยเนาะ ปลาแห้งไว้ใส่พวกต้มเนาะ <laughs> ต้มๆต่างๆ นี่กล้วยหมดเลยนะคะ อันนี้กล้วยไม่ทับ อันนี้กล้วยทับแบน รสชาติเหมือนกันหมดเลย อันนี้ เอาไปปฏิบัติวิปัสสนาใช้ทุกวันเลย อันนี้รอบนี้คุณแม่ก็คือซื้อลูกชิดหรือว่าลูกจากมา จริงๆถ้ามีเวลาก็คือตั้งใจที่จะตำลูกชิดเนาะ เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาตำกินก็เลยแบบอยากลอง เผอิญไม่มีเวลาก็เลยถ้าอย่างนั้นซื้อแล้วก็หิ้วมา อันนี้คือถุงแตกแล้วขอบอก ตอนซื้อถุงก็จะโป่งๆ ตอนนี้แตกเรียบร้อย อันนี้มะกรูดจากบ้านพี่ดาบ้านพี่วิรัตปีนเก็บกัน ช่วยน้องดีมากๆ ช่วยน้องเลาะช่วยน้องเด็ดนะ อันนี้เครื่องสำอางจากแบรนด์สุดานะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยรีวิวให้เพื่อนดู มีหลากหลายผลิตภัณฑ์เนาะของแบรนด์สุดาที่อยากมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะ รอดูเดี๋ยวแม่ค่อยทำคลิปมาแบ่งปันเนาะ อันพวกนี้ที่เป็นของเหลวก็คือพยายามแยกใส่ในกระเป๋าใบใหญ่เลย เพราะว่าถ้าของเหลวมาใส่ไว้ในอันเนี้ย เขาจะไม่ให้เราผ่านเราก็คือต้องทิ้งก่อนเนาะ อันนี้ เต็มที่นอนแล้วค่ะ อย่างน้อยก็ได้น้ำพริกจากภาคเหนือ <laughs> น้ำพริกแมงดา แล้วก็น้ำพริกตาแดงเนาะ อันนี้แม่เอามาแค่นี้ อันนี้น้ำพริกจากพิษโลกนะคะ อันนี้ <laughs> พริกสด พี่ดาให้เก็บมาเป็นพันเนาะมันจะเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่อร่อยมากถ้ากินกับกุ้งจ่อมปลาจ่อมนี่คือเข้ากันมากๆที่เขาเอาใส่แหนมตุ้มอะเล็กๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็อันเนี้ยพี่ดา อยากให้แม่ลองมาเพาะดูเนาะอันนี้ ไส้เมี่ยงสมุนไพรนะคะ มา3แพ็คเนาะแล้วก็อันนี้ ขนมนางเล็ดไม่หวาน เอาออกมาก่อน อันนี้ต้นเตยเนาะเดี๋ยวแม่ลองปลูกดูอันนี้มาจากบ้านพี่ดาด้วยเช่นกันเนาะเตยหอมนั่นเอง อันนี้กะเพราแดงพี่วิรัตอุตสาห์ช่วยเลาะ <laughs> ช่วยตัดเอาอะไรนะเมล็ดที่เขา แก่แล้วมาให้เนาะเพราะว่ากะเพราแดงเป็นอะไรที่หายากอันนี้ขอบคุณพี่วิรัตมากเนาะตัดให้อ่ะดู น่ารักมาก แม่หาซื้อเมล็ดกะเพราแดงไม่ค่อยมีเนาะ แล้วก็คนไทยเราจะชอบกลิ่นกะเพราเนาะรอดูว่าจะงอกให้ไหม <laughs> จะบอกว่ามีต้นอะไรนะต้นไชยาด้วยรอดูว่าแม่สามารถ ปลูกแล้วงอกไหมต้นไชยา พี่วิรัตบอกว่าเอามาเสียบก็คือเขาก็จะรากงอกให้เลยรอดูเนาะถ้าแม่ทำสำเร็จ ก็จะแบ่งปันให้เพื่อนๆเอาไปปลูกดูเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ขนมของฝากจากพิษโลกหมดเลยก็จะเป็นกล้วยเนาะแพ็กเกจน่ารักดีอ่ะอันเนี้ยมันเนาะเหมาะที่จะเอาเป็นของฝากนะแม่ก็เลย เนาะเอามาฝากเขา เอามาฝากเจ้าของฟาร์มเอามาฝากลูกชายเจ้าของฟาร์มเนาะเขา อยู่ฟาร์มเดียวกันแต่ว่าเขาแยกครอบครัวกันอยู่เนาะเอามาฝากเขา โอ้เต็มที่นอนแล้วค่ะตอนนี้ กล้วยเมื่อกี้เนาะแม่ซื้อมาอันนี้เนาะแพ็คละ100แล้วก็อันนี้เลยขนม กระยาศาสตร์นี่กระยาศาสตร์นะคะ3แพ็ค100กระยาศาสตร์ หมดหรือยังจะบอกว่ายังไม่หมดเพราะว่า เอ้ยในกล่องฝั่งเนี้ยหมดแล้ว ก็จะเหลือฝั่งนี้ นี่ เนี่ยแม่ชอบกินกล้วยเบรกแตกมากๆชอบกินมากๆก็เลยซื้อมา อันนี้ก็3แพ็ค100เหมือนกัน อันนี้กะละแม ลองให้พี่ไมเคิลชิมดูนะว่าจะอร่อยไหมมันจะหนุบหนับไหม ฝรั่งน่าจะโอให้อยู่ ปลาอีกแล้วนะคะ ปลาแห้ง ปลาแห้งเสือให้ป้าอ้อยอ่ะใส่แกงนู่นนี่นั่นป้าอ้อยชอบทำอาหาร แล้วก็ปลาแห้งวงอะไรแบบนี้เนาะนี่ โอ้เต็มที่นอนแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ลองเอามาดู ผักผลไม้อบกรอบนะ ลองเอามาดูให้พี่ไมเคิล เป็นถั่วทอด เดี๋ยวจะลองชิมให้เพื่อนดูด้วยเนาะเพราะว่า อันนี้เลย อันนี้4 ถุง 100มันเปลืองเนื้อที่อยู่แต่ว่าเนาะ เอามา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแนวปลาหมึกเนาะขนมทานเล่นนะ อยากให้เพื่อนดูเนาะว่ากระเป๋าใบใหญ่ได้อะไรมาบ้างนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บไว้ได้นานแค่ไหน เพราะว่าสมัยทำงานเคยกินถั่วทอดแล้วแบบอร่อยอ่ะก็เลยลองซื้อมาดู มะม่วงที่เอามาคือมะม่วงเปรี้ยวหมดเลยนะ แล้วก็คนอยู่เมืองนอกเนาะมะม่วงเปรี้ยวอะหาไม่ค่อยมี <laughs> เดี๋ยวจะลองทำมะม่วงยำมะม่วงเปรี้ยวดูที่เขาแบบใส่เครื่องเนาะแต่ว่าไม่มีอันนั้นอะ ไม่มีกุ้งแห้งเนาะใส่ เครื่องเท่าที่เรามีแล้วกัน ถั่วทอดนะคะมาชิมดูก่อนแล้วก็ค่อยเรียง พี่ไมเคิลเขาทำงานอยู่ฟากนู้นถั่วทอด ถั่วทอดครูแอ๋วนะอันนี้สุโขทัย อร่อยยังกรอบอยู่ อร่อย เดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มได้อยู่ ถั่วทอดให้พี่ไมเคิลชิม Do you like it?
Mm. Yeah, it's good.
How good?
Very good. <laughs>
<laughs> เมื่อกี้ถามพี่ไมเคิลว่าจะเอาให้เจ้าของฟาร์มไหมพี่ไมเคิลบอกต้องเช็คเขาก่อนว่าเขาแพ้ถั่วนู่นนี่นั่นไหมเดี๋ยวให้พี่ไมเคิลชิมอันนี้แป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวสายเข้า phone call 5 minutes นี่
Oh, very good.
นี่แบบนี้อ่ะ you pick this one is a jackfruit.
Okay.
ขนุน นี่ขนุน
Mm.
This one แตงกวาหรือว่ากีวีนี่
What's that one then?
I don't know.
Cucumber?
Oh, look like a cucumber. Look like a cucumber or courgette like that.
Mm-hmm.
<laughs> ดูสองมือ <laughs> two hand อ่ะ try it. Oh.
What the taste look like?
It's like courgette.
Courgette, yeah. This one is a beetroot.
Mm. Yeah, I think it's courgette.
I try beetroot already. Beetroot ก็หวานหวานอยู่นะ เขาบอกมีรูปกระเจี๊ยบ พยายามหารูปกระเจี๊ยบ แต่พยายามหากระเจี๊ยบแต่ไม่มี กระเจี๊ยบ
Ooh, that's
I can't remember as well.
No, I can't.
Say Thai language.
<laughs>
กระเจี๊ยบ Say first before you eat.
Mm.
กระเจี๊ยบ
Grazie.
กระเจี๊ยบ
Grazie.
เอออ่ะ try นึกภาษาอังกฤษกันไม่ออก What the taste before you eat tiny bit. อืมกระเจี๊ยบ <laughs> กระเจี๊ยบอร่อย
Mm.
กรอบนี่อะไรคือก่อน You have to back to work.
Mm-hmm.
You can go now. I save it for you.
Mm.
พุทราเหรออันนี้ ก็มีรูปเห็ดหอมด้วยแล้วก็
Mushroom?
Mushroom, but I can't find it. Shiitake mushroom. Not see ขวัญ Not see.
No.
No, can't see. อ่ะ you can go. อ่ะ
What's that? Apple?
No, not apple.
You sure?
พุทรานึกภาษาอังกฤษไม่ออกอีกแล้วข่อย พุทราอ่ะพุทราพุทราก็อร่อยนะ อืม You can go.
Okay. Thank you.
One more jackfruit.
<laughs>
อ่ะ one more jackfruit. You can go now. And the rest is mine. มีเผือกด้วย
What's that?
Taro, taro, taro.
Hmm?
Taro.
Taro.
Taro หรือทาโร่ <laughs> ภาษาอังกฤษข่อย อืม ได้กลิ่นเผือกรสชาติเผือกอยู่
Good.
First time to try, first time to try. มาเดี๋ยวจะมาเรียงให้ดูว่า น่าจะล้นอ่ะ Look behind, full bed already.
<laughs>
I like carrot as well. Carrot เผือกอร่อยยกคนของกินจากไทยขนอะไรมาได้บ้าง <laughs> ตอนนี้ล้นโต๊ะนะคะ ก็เลยเอามาใส่นี่เลยที่นอนเนาะก็เต็มที่นอนได้แบบนี้นะ สังเกตว่าจะไม่ค่อยมีที่เป็นแบบอาหารส่วนใหญ่จะมาแต่ขนมเนาะอันนี้ก็คือหิ้วจากพิษโลกมาที่กรุงเทพเลยนะ ก็จะได้ของฝากประมาณนี้เนาะแล้วก็ ซองพวกเมล็ดผักต่างๆเนาะแม่ก็คือเอามาเพื่อที่จะปลูกเองนะ กระเป๋าเดินทางถูกยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชอบมาก เป็นอะไรชอบมาก แล้วก็จำมัมมี่ได้อยู่เนาะอาจารย์มอน จำมัมมี่ได้อยู่เนาะ เมื่อคืนนอนกอดกันอยู่ จำได้จำได้ เออ จำได้ <laughs> ชอบ ไม่เกา ของกินจากเมืองไทยด้านหลังเต็มเลยเนาะแล้วก็เนาะเดี๋ยวแม่ก็คือค่อยๆแจกจ่าย ก็จะแบ่งไปให้เจ้าของฟาร์ม แล้วก็ลูกชายเจ้าของฟาร์มนะ แล้วก็ภูมิใจนำเสนอ <laughs> มะม่วงพันแอปเปิลอันนี้ก็คือเป็นต้นที่แม่กลับไปแล้วก็ปลูกไว้ 4 ปีที่แล้วก็ได้กินแล้วขอบอกนะ ทั้งมะม่วงแอปเปิลแล้วก็มะม่วง3ฤดูเนาะมะม่วงเปรี้ยวฝั่งเมืองนอกหายากอยู่นะ ฝั่งเมืองไทยถ้าเป็นมะม่วงเปรี้ยวเขาไม่กินกัน แต่ว่าถ้าแม่สมัยเด็กน้อยก็คือจะทำน้ำพริกเนาะ พริกเกลือแล้วก็จิ้มกับมะม่วงเป็นอะไรที่แซ่บมากเนาะสมัยเด็กกินอะไรก็อร่อยนะ มาแอบชิมกะละแมให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งเนาะปกติของฝากจากสุรินทร์ที่ขึ้นชื่อก็คือกะละแมด้วยเช่นกันนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของเชียงใหม่เนาะกะละแม100 ล้านพี่ไม่เคยติดอันนั้นอยู่ จะเรียกเขามาชิมเขาบอกรออีกครึ่งชั่วโมง ไม่รอแล้ว อันนี้จะเป็นสีดำล้วน กะละแมเขาก็จะมีหลากหลายสีรสชาติเนาะแล้วก็ที่แม่เคยกินอ่ะ รสชาไทยก็อร่อยเนาะอันนี้จากเชียงใหม่นะคะ นี่เลย ของดำ <laughs> คู่กับคนดำ อันนี้ก็อร่อยของเขาอยู่ แต่เคยกินที่อร่อยกว่านี้ กะละแมต้องสุรินทร์นะขอบอกหนึ่ง มันจะออกมันๆเนาะ อันนี้จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะ จะออกแป้งมากกว่า อันนี้ตะไคร้รากเริ่มมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือต้องรีบจัดการนะ แล้วก็ทั้งหมดของกินที่หิ้วมาจากไทยได้อะไรบ้าง ล้นโต๊ะก็เลยต้องเรียงเนาะบนที่นอนในคลิปถัดไป กลับจากเมืองไทยสภาพบ้านเป็นยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตในคลิปหน้าก็คือจะพาดูว่าต้นกล้าเนาะที่แม่ปลูกไว้โตถึงไหนแล้ว เพราะว่า ลูกค้าก็จะจองไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวแม่ก็คือรีบทักเข้าไปนั่นเองเนาะไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ